Everybody fucking jump!
ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง อ่ะถ่ายแล้วเนาะก็ ขอสวีดัส ด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่กับเกม อะไร เกมอะไรเอ่ยใครอ่านถูกไหมอ่ะเฉลยเลยแล้วกันคุกกี้มาม่านั่นเอง ก็คือครัวของอาม่านั่นแหละ โอเค เข้าเกมกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลามากกว่า ไป ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเสียงผมขาดๆหายๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ย ขออภัยเป็นอย่างสูงมากเลยแล้วกันนะครับ โอเค มา เอายอมรับก็ได้ อันนี้เราได้ไปแล้วนี่ ใช่ ถ้าจะไม่ผิด เราจะเข้าครัว พอดีผมเล่นแชทกับเพื่อนนะครับ เพื่อนคนนึงมันบอกมาว่าให้เล่นใหม่ ให้ทำเนื้อใหม่ ให้ทำสเต็กเนื้อใหม่ โอเค งั้นเราไปเล่นอันที่เป็นสเต็กเนื้อเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าจะเล่นได้นานเท่าไหร่ ไม่น่าจะเกิน10นาทีหรือไม่ก็8นาที อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลา ทำเลย ร้านยังไม่เปิดค่ะ โอเค อันดับแรกคือการหั่นหัวหอม ขออภัยด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ
พี่เล่นเกมอยู่ค่ะ อย่าเพิ่งกวนพี่ได้ไหม
กวนอ่ะ
โอเค เราทำได้ดีมากเลยนะครับ ว้าวหลานของอาม่านี่เพิ่งมาขั้นแรกก็เก่งมากเลยนะ โอเคไปกันเลย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ ประมาณ 12 นาที โอเค ต่อไปคือการ ทอดหัวหอม ระวังอย่าให้ไหม้
ล้างจาน ล้างจาน กินเสร็จแล้ว กินแล้ว ฮะ
ทุกคนสังเกตดูนะครับ มันจะมีว่าดีหรือไม่ดี
ของหนูเหรอ
โอเค รีไฟ
นู่นแหละหนู
เสร็จสิ้น
จะได้อยู่แต่ว่ามันต้องรอเขาโอนก่อน
ว้าวอาม่าชอบสูตรนี้
รอคืนก่อนแล้วถึงจะได้ เพราะว่าหนูเปลี่ยนสถานะไปแล้ว
อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับแต่ก็ไปกันต่อที่การบดเนื้อ
แต่ว่าน่าจะยกเลิกก่อน น่าจะได้ ว่าอย่างนั้น
เขาเรียกว่าบดเนื้อหรือเปล่าไม่มั่นใจ เครื่องบดเนื้อ
หลานทำให้หรือเปล่า
น่าจะใช่นั่นแหละ
มันไม่ทำแน่ๆเลยมันจะได้ด้วยกัน
นะหนึ่งสองสาม
ทำพร้อมกัน อืม
อย่าหมุนแรงนะคะ เดี๋ยวที่หมุนมันหลุด
พี่สุนีมันรู้เบอร์
ใช่นั่นคือข้อเสีย
เหรอ อ๋อแล้วพี่นีเขาทำให้แล้วเหรอเขาเช็คให้พี่นียัง
โอเค ว้าว หลานทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย
อ๋อมันมาเหรอ
ถ้ามีอะไรเล่นเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ขอเตือนอีกครั้ง ถ้ามีอะไรเล่นเข้า ขออภัยด้วยนะครับ
เหรอ เอาเดี๋ยวนีเช็คให้ไหมล่ะพี่นีเอาเบอร์โทรศัพท์พี่มาแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนพี่นี
หอมเจียว
เหรอ ถ้ามันยังแก้ทบทวนสิทธิ์ไม่เขาลงให้ใหม่
เราต้องคอยดูตามลูกศรนะครับว่ามันไปทางไหน
ก็จะให้ แต่ถ้าว่าลงทะเบียนใหม่ลงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันปิดรับไปแล้วไง
โอเค ไปกันต่อ ผมมีความขัดข้องกับไมค์นะครับไมค์มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะ
ไม่ใช่อีเมล
ช่วงนี้ไมค์ผมเปลี่ยนไปเยอะเลย
เหรอ
ผมมีคำแนะนำท้ายคลิปนะครับ บอกเลยแล้วกัน
พี่ว่าจะให้
ใส่หูฟังและดูคนเดียว อย่าให้ใครดูด้วย
พี่ให้เขา ใช่หรือเปล่าเขาเรียกให้หรือเปล่า แต่ต้องขี้เกียจทำเพราะว่า ว่าไม่มีข้อมูลอะไร เขาขี้เกียจรำไรอะไรประมาณนี้แบบขี้เกียจทำให้แบบทำท่าพูดให้ต่อหน้าอยู่แต่ว่าเออรู้สึกว่าก็ พูดเอาว่าไม่ได้ว่าไม่มีแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ทำ
ทำแค่อันเดียวนะครับ แล้วจับเวลาทำไมเนี่ย ผมว่าอันนี้ง่ายสุดแล้ว ใครว่าง่ายก็คอมเมนต์กันหน่อยนะ
อืม
ช่วงนี้ไม่มีใครคอมเมนต์ โอเค
ไม่เชื่อ
กดเนื้อให้ดีที่สุด อะชึบ
โอ้ จะได้ พี่ลองหาเบอร์โทรไอ้ปื้มมาสิ ว่าไง แล้ว
รีไฟลง
ก็เข้าไปหน้าหลักมันไงเข้าไปหน้าหลักมันแล้วก็เข้าไป ดู
โอเค
แต่ว่ามันคงไม่
ผมว่าผมจะทำคลิปพอแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันจะมี intro กับ intro ท้ายเข้ามาไง อ่ะ งั้นก็
ไม่รู้พี่เดียวเขาต้องไป
สเต็ก ราดบาร์บีคิว บิลลี่ ถ้าเครื่องผมติดติดดับดับก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีค้างประการใดเนี่ยก็ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย เราจะไม่ขอเสิร์ฟอาหารละกัน ไป ออกกันเลย
Summer.